ยายทอดไก่เหรอ
อืมอืม
รู้เลย
แต่งหน้าให้แม่ทุกคน สิเป็นจังใดเนาะ
รู้เรื่อง
แต่งหน้าให้แม่เหรอ แต่งหน้าให้แม่ถ่ายงาน แม่ไม่ถ่ายก็จะให้ถ่าย อันนี้เหรออะไรอะเอา ทาสิ จะเป็นคนแต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
แม่
ไหน
ไม่เห็นเนื้อ ไม่เห็น เอามาอีก
โอ้
ไปแล้ว
สวยยัง สวยยังลูก
แม่ใช่ เฮียเฮีย
อืม เปิด
ขนของลงเราก็ไปแล้ว ขายเป็นเรื่องล้างกองกอง
เอามัสคาร่าทาปาก
เฮีย
ใช่เหรอลูก
เฮีย
เอามัสคาร่าทาปากเหรอ
ไหนมันไปไหน
วันนี้เก๋ อุ้ยน้องพร้อมอย่าเปื้อนเสื้อไหม ไปให้พ่อเช็ดมือไป
ไปน้องเถอะแม่
เอาแล้วคนนั้นนะ
น้องไม่เอาตังค์คืนนู้นเลยเกรงใจมันว่ะ
โอ้โหน้องพร้อม
แค่สองร้อยเอง แต่มันให้ยืมยาก
ให้ยืมยากเหรอ
พอโทรปุ๊บโอนเลยยังไม่มันบอกไม่ต้องวางสายโดนเลยเขาแบบ
เหรอให้ยืมง่าย
เออ
เราบอกให้ยืมยาก
หมายถึงมันไม่ค่อยให้ยืมไง
อ๋อ
แต่นี่ว่าโทรไปไง โอเคยืมมันตั้งแต่สิ้นเดือนนู่น มันไม่
ไม่ไปสักที
เฮีย
เอ้ย เออ เดินพันแน่ เขาทาฟันด้วยเหรอลูก หืม อันนี้เขาเลื่อนอย่างนี้เขาเลื่อนอย่างนี้
แม่
ที่ทาคิ้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาฝามาถูนะ ที่ทาคิ้วลูก
แม่
พอแล้วลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายงานก่อนไปหนูไปนั่งกับพ่อไป ไปแม่ถ่ายงานละหนูแต่งหน้าให้แม่เสร็จแล้ว ให้แม่ส่องเหรอ ฮะหนูส่องกับแม่เร็ว หนูส่องกับแม่
ผมโทรไปยืมพี่เจเจบอกมีสองหมื่น
ไหน
เนี่ย
เออขำ
โทรไปพี่
คนนั้นน่ะดอกว่าคนนั้นนี่ออกมา
เออทุกคน
มาเบิ่งลูกเสืองามบ่แกมา
ให้ยายดูเสื้อสิงามไหม
มาเบิ่งเสือกันงามบ่
งามไหม
เสื้อหลวมๆไว้เสื้อ
โหแล้วอยู่นี้เปื้อนนะ อันนี้ทาแก้มนี่ ข้างนี้ล่ะเนี่ยข้างนี้ไม่ทาเลย หวีน้องพร้อม
แม่
ช่างแต่งหน้าสไตลิสต์ พอแล้ว โอ้โหพังหมดแล้วมั้งของแม่